สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรุ่นเด๋อ Thailand Truck นะครับ ขณะนี้เวลาประมาณเที่ยงคืนของวันเสาร์นะฮะ วันหยุดยาวนะครับ วันนี้ผมพามาชมบรรยากาศ ท่าเทียบเรือ เอ สอง ครับของแหลมฉบังนะฮะ วันนี้พามาชมบรรยากาศสดๆเลยนะครับ ในการ เทียบเรือนะฮะ โดยเฉพาะมีเรือนำร่องนะครับนำ เรือสินค้าที่มาจากต่างประเทศนะฮะ ชื่อเรือว่าวานไฮนะสองเจ็ดแปดนะครับผม ได้นำมา เทียบที่ ท่าเทียบเรือ เอ สอง นะครับผม เนี่ยมีเจ้าหน้าที่ standby รออยู่นะฮะ เนี่ยจะมีเรือนำร่องนะครับประมาณสองลำนะฮะ พาเข้ามานะฮะจะมาแบบ ตัวคนเดียวไม่ได้นะครับเพราะว่า พื้นที่บางพื้นที่จะเป็นน้ำตื้นนะฮะเพราะว่าเรือนำร่องจะรู้ดีนะครับว่าตรงไหนน้ำตื้นตรงไหนตรงไหนน้ำลึกนะฮะ เรือนำร่องนี่เห็นเล็กๆนี่เครื่องใหญ่นะครับเครื่องแรงมากเลยนะฮะ บรรยากาศจะคึกคืนอยู่นะฮะช่วงนี้ ตอนนี้น้ำลงนะฮะ ดึกๆมาน้ำลงนะครับ นี่เนี่ยมาแล้วครับ นะฮะ กำลังดันเข้าฝั่งแล้วนะครับ